หน่อยก็จะมาตามคำเรียกร้องค่ะ นั่นก็คือแยกนมนะคะ เป็นนมผสมเนาะเข้มเลยอะมีความละมุนนะคะ มันจะทำให้เราแบบดื่มง่ายขึ้นนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาตามคำเรียกร้องค่ะ นั่นก็คือ อยากได้สูตรแยกนมนะคะ เป็นนมผสมเนาะ ก็คือเราจะนำมาแยกกันนะคะ นมข้นหวานใส่เท่าไหร่ นมข้นจืดใส่เท่าไหร่นะคะ ในสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะนะคะ วันนี้หน่อยก็จะมาชงทั้งหมด 4 สูตรค่ะ 4 เมนู นั่นก็คือเอสเพรสโซ่เย็นค่ะ ลาเต้เย็นค่ะคาปูชิโน่เย็นค่ะ แล้วก็มอคค่าเย็นนะคะ แต่เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ แยกนมข้นหวานกับนมข้นจืดกันนะคะ ว่าเราต้องใส่สัดส่วนเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าบางคนค่ะ ไม่มีเป็นนมผสมเนาะ เราอยากได้แบบนมข้นหวานนะคะ กับนมข้นจืดแบบนี้ค่ะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะ ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะหน่อยก็จะใช้กาแฟเบอร์ 4 ค่ะ เป็นกาแฟอิตาเลียนโรสนะคะคั่วกลางเข้มค่ะ แล้วก็มีนมข้นจืดค่ะของมาริโกนะคะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะของมาริโกนะคะ หน่อยก็ได้เอาตัวนมข้นหวานค่ะ มาใส่ขวดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานค่ะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะอีกหนึ่งตัวค่ะ นั่นก็คือนมจืดนะคะ หรือว่านมสดนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกนะคะ หน่อยก็จะมาชงเป็นเอสเพรสโซ่เย็นค่ะ สูตรสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ วันนี้นะคะหน่อยก็จะใช้กาแฟ 2 ช็อตค่ะ น้ำไหล 2 ทางนะคะ เอสเพรสโซ่เย็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ หน่อยก็จะกดน้ำมาที่ 5 ออนซ์ค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ส่วนผสมกันเลยค่ะว่าสูตรแก้ว 22 ออนซ์เราเนี่ย เอสเพรสโซ่เย็นมีสัดส่วนเท่าไหร่นะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็ใส่นมข้นหวานก่อนนะคะ นมข้นหวานหน่อยจะใช้อยู่ที่ 40 ml ค่ะ 40 ml บีบมาเลย แล้วก็นมข้นจืดค่ะ นมข้นจืดหน่อยก็จะใส่มาที่ 20 ml ค่ะ โอเคค่ะ หน่อยก็ทำน้ำกาแฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกาแฟเราก็ได้มา 5 ออนซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เอสเปรสโซ่เย็นหน่อยจะชงน้ำกาแฟมาที่ 5 ออนซ์นะ ใส่ลงไปเลย โหสีเข้มข้นมากเลย ส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะแล้วเราก็คนๆให้เข้ากันนะคะแล้วก็ไปใส่น้ำแข็งได้เลยเนาะ แล้วก็คนๆๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเอสเพรสโซ่เย็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะแยกนมข้นหวานกับนมข้นจืดค่ะเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเมนูต่อไปนะคะนั่นก็คือคาปูชิโน่เย็นค่ะก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มาปั๊มฟองนมกันก่อนค่ะเมนูเย็นปั๊มฟองนมเย็นนะคะเนาะหน่อยก็จะ เอาตัวนี้มาปั๊มฟองนะคะ ใส่นมเข้ามาครึ่งนึงค่ะ ปั๊มฟองก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะได้ฟองแบบนี้มานะคะเราก็นำไปน็อกไว้ถังน้ำแข็งหรือว่าตู้เย็นของเราได้เลยนะคะโอเคค่ะเราก็ไปเริ่มทำกาแฟรอกันเลยดีกว่าค่ะ นะคะหน่อยก็จะใช้เป็นกาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมค่ะแล้วก็กดน้ำกาแฟมาทั้งหมดนะคะ4ออนค่ะ โอเค ระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟเนี่ยเราก็มาเตรียมส่วนผสมได้เลยค่ะว่าเรามีสัดส่วนเท่าไหร่กันบ้างนะคะหน่อยก็จะใช้นมข้นหวานนะคะอยู่ที่ 40 ml เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะ 20 ml ค่ะ โอเคค่ะเราก็ได้น้ำกาแฟมา4ออนแล้วนะคะเราก็เทเข้าไปเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็คนๆๆใส่น้ำแข็งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาท็อปหน้าด้วยฟองนมค่ะเราก็มันจะเกิดการเซตตัวเกิดขึ้นค่ะนะคะเราก็ ใส่ฟองได้เลยโบ๊ะลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคาปูเย็นนะคะ สูตรแก้ว 22 ออนค่ะโอเคค่ะง่ายไหมคะเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปเมนูต่อไปเลยค่ะนั่นก็คือลาเต้เย็นค่ะนะคะลาเต้เย็นหน่อยก็จะใช้กาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าหน่อยจะดึงน้ำกาแฟมาที่3ออนค่ะ โอเค ทำกาแฟเลย กดน้ำกาแฟ3ออนค่ะ โอเคค่ะเราก็ทำกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาใส่ส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะเราก็จะใส่นมข้นหวานนะคะมาที่ 40 ml เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะนมข้นจืดหน่อยก็จะใส่มาที่ 20 ml นะคะ ปึ๊ นี่เลย แล้วก็ตามด้วยนมสดค่ะ นมสดหน่อยจะใช้อยู่ที่3ออนนะคะ ขีดบนเนาะ 90 ml ค่ะ ชึบ ระหว่างที่เราเตรียมส่วนผสมอยู่กาแฟของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ น้ำกาแฟ3ออนนะคะ ก็เทลงไปเลย คนๆๆให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำแข็งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเมนูต่อไปนะคะ นั่นก็คือมอคค่าเย็นค่ะ ทีนี้ค่ะมอคค่าเย็นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทำน้ำโกโก้ดิบไว้ก่อนเนาะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวสูตรทำน้ำโกโก้ดิบนะคะ หน่อยก็จะชงให้ดูเลยนะคะ น้ำโกโก้ดิบนะคะ หน่อยก็จะใส่น้ำร้อนมา4ออนค่ะ ตามด้วยผงโกโก้1ช้อนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เราก็ได้น้ำโกโก้ดิบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราได้น้ำโกโก้ดิบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกาแฟกันเลยนะคะ ทีนี้ค่ะน้ำกาแฟนะคะ หน่อยก็จะใช้2ช็อตเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าดึงน้ำกาแฟออกมา3ออนค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟค่ะ เราก็มาเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมของหน่อยนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ นมข้นหวานนะคะ 40 ml เหมือนเดิมค่ะ นมข้นจืดค่ะ 20 ml และน้ำโกโก้ดิบค่ะ 1 ออนนะคะ 30 ml ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบโกโก้แบบเข้มข้นนะคะ แนะนำว่าให้เพิ่มโกโก้ได้นะคะ สูตรนี้นะ หน่อยก็ได้น้ำกาแฟมาแล้วค่ะ 3 ออนนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็คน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 ค่ะ ใส่น้ำแข็งคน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  แล้วเราก็จะ top หน้าด้วยฟองนมก็ได้ หรือว่าเราจะใส่เป็นน้ำนมนะคะ ไว้ด้านบนก็ได้นะคะ top หน้าด้วยนมสดเนาะอันนี้หน่อยก็คือมีฟองเหลืออยู่ค่ะ เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ดูน่าทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มอคค่าเย็น
เอาอะไรตกคะ
เป็นผงโกโก้ค่ะนะคะ
นึกเอาอะไรตก
เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผง cinnamon ก็ได้นะคะ ผง cinnamon ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆแบบสมุนไพรนะคะ หรือว่าอบเชยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทั้ง4สูตรแยกส่วนผสมนะคะ นมข้นหวานกับนมข้นจืดเนี่ย เขาจะมีรสชาติยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็เริ่มชิมกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวหน่อยจะเริ่มจากเอสเพรสโซ่เย็นค่ะ ว่าเขามีรสชาติแบบเข้มข้นยังไงบ้างนะคะ หุยเข้มเลยอะนะคะ ต้องบอกว่าหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีรสชาติหวานที่โดดเด่นขนาดแบบโดดเกินไปนะคะ หน่อยคิดว่าก็คือเอสเพรสโซ่เย็นเนี่ยค่ะ มีความหวาน มีความละมุนนะคะ มีความกลมกล่อมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานมากกว่านี้นะคะ ก็อาจจะต้องเพิ่มนมข้นหวานเพิ่มเองนะคะ เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเริ่มที่คาปู คาปูชิโน่เย็นก็คือเขามีความนุ่มๆค่ะ มีความละมุนนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสูตรที่เอาไปขายได้เลยนะ ต่อไปลาเต้ดีกว่า ลาเต้นะคะ เขาก็จะมีความแบบดื่มง่ายๆค่ะ สบายๆนะคะ แล้วก็ละมุนค่ะ กลมกล่อมนะคะ มีความมันๆหน่อยๆนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเพราะเราใส่นมสดด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบกาแฟแบบไม่เข้มมากนะคะ ก็อาจจะแนะนำเป็นลาเต้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามอคค่าดีกว่า ต้องบอกเลยว่ามอคค่าเย็นนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยอยากจะทานกาแฟเยอะค่ะ หรือว่าเราอยากจะลิ้มรสกาแฟนะคะ แต่ว่าทานกาแฟไม่เป็นค่ะ เริ่มต้นมาจากมอคค่าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อน มอคค่าสิ่งที่เขาแบบพิเศษเลยนะคะ หน่อยว่าเขาหอมโกโก้นะคะ พอมันมีแบบโกโก้เข้ามาหอมด้วยเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราแบบดื่มง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าความหวานทั้งหมด 4 สูตรเลยค่ะ เขาหวานกำลังพอดีค่ะ ไม่หวานแบบเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่หวานน้อยจนเกินไปนะ หน่อยคิดว่าสูตรนี้แบบโอเคแล้วค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่ถามมาว่าแยกส่วนนมผสมแบบไหนนะคะทำตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วได้ผลยังไงนะคะ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ มาแชร์กันเนาะว่าเราได้ผลยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้หน่อยมาทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ หน่อยก็จะมาทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะนำเสนอให้อีกเนาะ หน่อยหวังว่าคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee แล้วก็เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ การทำเมนูเนาะทั้ง 4 สูตรค่ะ แยกส่วนผสมค่ะ นมข้นหวานและนมข้นจืดนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหน่อยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ